MR. AsiaCare สวัสดีครับ อีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ผู้ขับรถจะประสบพบเจอกันบ่อยคือ เครื่องยนต์สั่นในรอบเดินเบา หรือรถยนต์สั่นนะครับ ปัญหานี้เกิดจากสาเหตุใดนะครับ ไปชมกันครับ ข้อที่สี่นะครับ อาการลูกปืนล้อแตกนะครับ วิธีสังเกตอาการลูกปืนล้อแตกเนี่ยครับให้สังเกตจากว่าเวลาขับขี่นะครับ มีเสียงกึกกักกึกกักหรือเสียงหวีด เสียงหอนจากภายนอกนะครับ เข้าสู่ตัวรถ หรือมีเสียงอากาศจากภายนอกเข้าสู่ตัวรถนะครับ อันนี้สันนิษฐานได้เลยครับว่าลูกปืนล้อรถของท่านอาจมีปัญหา ในส่วนของลูกปืนแตกหรือลูกปืนชำรุดนะครับผม ตรงนี้ครับ แนะนำเข้าเช็คศูนย์เมื่อถึงระยะเวลากำหนดนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ ฝากติดตามข่าวสารสาระดีๆ จากทางเราได้ที่ AsiaCare Warranty ด้วยนะครับ MR. AsiaCare ขอบคุณครับ